คุณน่ะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์และได้รับภารกิจมอบหมายให้ไปสำรวจในพื้นที่ที่มีรังสีที่สูง นี่คือเนื้อเรื่องของเกม Silent Please แหม่โคตรเท่เลยใช่อืมอธิบายไม่อย่างเท่เลยอืมเปิดมาก็ไอ้นี่เลยดีกว่าครับไปเล่นเลยดีกว่าอืมอธิบายไม่อย่างเท่เลยนะไปดีกว่า นี่ไงเราได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะ ให้ไปสำรวจเนี่ยในสำรวจพื้นที่รังที่มีรังสีเนี่ยแหละ อืม อันนี้หนึ่งอะไร โอเค ก็ F ไม่มีอะไร คือสำรวจนี่คืออันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าสำรวจยังไง ถ้าจะถ้าตามจากชื่อเกม เงียบ Silent please Why did ผมไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มันจับไมค์หรือเปล่า น่าน่าจะไม่จับนะ คือสำรวจ ไม่มีอะไรให้บอกเลยทั้งนั้นและติดอะไรเนี่ย และติดอะไร Why did ลอย โอเคเก็บ อะ เฮ้ยอะไรคืออะไร กำแพงล่องหน แหม่ กดตัว E นะครับโอ้โหโอ้ ไปไหนนะโอ้ยได้ติด What เฮ้ย โอ้ดูด อ้าวติดเลย โอ้ อ่ะโอเคนะครับโอเคกลับมาโอ้อะไรวะเนี่ย โอเคกลับมากลับมาที่เดิมแล้วนะแต่บอกว่าที่เดิมไหมก็ไม่ใช่ที่เดิมนะ ติดระหว่างต้นไม้มันคืออะไรวะเนี่ย อืม ภารกิจให้เราสำรวจพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ผมก็เพิ่งสังเกตว่าใบไม้ที่อยู่ตรงนี้มันมันเหมือนกำแพงยังไงไม่รู้ แล้วก็ติดอะนะ อืม แกะแกะ แก เก็บที่ไกลๆก่อน เพราะว่าที่ไกลๆซะส่วนใหญ่มันจะมีประเด็นทุกครั้ง ทำไมก็เกือบๆทุกครั้งอะนะ อืม ใช่ เกมนี้กระโดดไม่ได้นะครับเกมนี้ อ๋อแล้วก็ที่ผมพูดติดเมื่อกี้ที่ผมจะพูดก็คือ กด E นะครับเพื่อหยิบไอเทมนั่นเนี่ยอะไร ไปดิ หลอนแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย เทียน เออเทียนนั่น เฮ้ย เก็บ อืมเข้าได้หรือเปล่า อ๋อย่อได้โอเค เดี๋ยวเราต้องหนีนะ และเสียงแหวกว่ายนี่คืออะไร เทียนเยอะแยะ ไม่ชอบเลยเขาวงกตอืมไวดิดอะไรเนี่ย ไวดิดไวดิด ไวดิด ว้าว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  ว้าวว้าว teleport ล่องหนโอเค โอ้ชิต เอ เอส เอ็ม อาร์ ข้างหู อืมน่าจะต้องหนีจากไอ้ตัวนั้นนะครับ แล้วก็เก็บไอ้นี่ไป โอเคตรงนี้ กระดูก ไว้ได้กระดูกครึ่งตัว คือแล้วครึ่งหนึ่งนี่คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันที่เดิมไหมเนี่ยโอ้ชิต อืม วิ่งเลย โอ้ยชิตจุกเลยนะนี่ไง อืมจุกจุก แกนั้นไม่โหดพอหรอก แกคิมโมเยอะจังเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตายหรอก อ่า เดี๋ยวก็ตายหรอกคิมโมเยอะ คือกำแพงซอกหลืบนี่คืออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ กำแพงซอกหลืบหัวกะโหลก โอ้ยดิกำแพงซอกหลืบนี่คืออะไร มันนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ อืมโอ้โดน ชิต เก็บเศษแค่ โอเคสามอันแล้วสามก้อนแล้ว นี่ที่เดิมไหมเนี่ยใช่ที่เดิมไหมเนี่ย ที่เดิมไม่มีอะไร ให้เก็บกี่ก้อนวะเนี่ย นี่มันที่เดิม โอ้ยนี่ไง มาจุกเลยจุกเลย แกวิ่งไม่ทันหรอก ไอ้ตรงนี้ถ้าจะไม่เป็นมันตันไม่ใช่ตรงนี้ นั่นแหละว่าแล้วเอ้ย ทางสีเขียวโอ้ยรอดอ่ะ เอ้ยทางเปิด ไม่รู้อะเก็บก่อนยังมีอีกเอ้ยนะทำไมทำไมอ๋อ อ๋อภูเขาเมื่อกี้ภูเขาไฟตรงนี้ก็คือไอ้นั่นน่ะ อ่าได้หายไปโอเคหินเก็บไม่ได้แล้วก็ ลองลองอาจจะบั๊กแกเก็บไม่ได้แล้วครับแล้ววิ่งเลยดีกว่าไม่อยู่แล้ว กลับรถดีกว่าโอเค อืม อ่ะ Wait did ไม่มีฉากจบเนี่ย เออ เออ ในเรื่องคือเราได้สำรวจมาที่นี่ แล้วก็เราเหมือนจะโดนดูดหรือว่าจะโดนหลอนอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนไอ้ภูเขาตรงกลางที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เหมือนเราจะโดนดูดเข้าไปในนี้ แล้วก็ เออ จะบอกไงดี เหมือน เหมือน เหมือนเราจะหลอนหรือว่าอะไรแบบนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ที่มีรังสีนะ ก็เกิดเรื่องอะไรแปลกๆก็น่าจะไม่ใช่เรื่องปกติ นั่นแหละ คริส ไรฮาร์ด คือนักเขียนที่ได้ย้ายไปอยู่ที่ห่างไกลบนภูเขาเพื่อตามหาน้องชายที่หายไป เราที่เป็นนักข่าวตามแกะรอยคริสเพื่อสอบสวนเรื่องนี้ แต่เรื่องนี้มันกลับลึกลับจนจะหวนกลับไม่ได้ เกมนี้ก็ถ้าบอกไงดีก็ค่าย Home Snake นั่นแหละ ใช่ครับ ค่าย Home Snake เลยทำเลย แล้วก็ Chapter ก็มีแค่สอง Chapter ทำไมรูปไม่มี Visiting อืม แล้วก็ Reading งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า อืม Setting ก็คือเปิดมาคือไม่มีเสียงอะไรเลยนะ ก็เหมือนเดิมก็ Start เกมเลยแล้วกัน อืม คริส ไรฮาร์ด เป็นนักเขียนที่หาน้องชายที่หายไป Visiting Chapter วัน
Here is the room of Mister Reinhardt. Let me see what he left behind.
Is behind โอเค โอ้โห แป๊บนึงนะ ขอ ขอตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ เสียงมัน คือตอนเข้าเกมทำไมไม่มีอะไรเลย แล้วทำไมตอนเข้า คือตอน ตอนอยู่หน้าล็อบบี้คือกลับไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ตอนเข้าเกมมันมันกลับหูระเบิดขนาดนี้ โอเคมา สักหกสิบแล้วกัน Reset โอเค มาครับ โอ้โห เมาส์ก็ถือว่าได้อยู่ เอ้ย จัง ปัก ไม่ใช่ดึงดิ เล่นอะไรนี่ คือไฟฉาย เปิดสิครับ คือไฟฉาย ต้องมีแบตก่อนใช่ไหม โอเค เนี่ย กด R reload โอเค นี่ไง อันนี้ไฟแช็ก ก็นี่ไงเนี่ย เลขสองนะ โอเค อ๋อ เมื่อกี้ What is it ฮะ คืออะไร รูปละลาย F
Another blank book. Where can I use it?
unknown เปิด ใช่ไม่สมุด เปิดยังไงเอ่ย เอ้า เปิดยังไงวะเนี่ย เอ้า เปิดไม่ได้ อ๋อ เห็นนี่ก็มีอีกนี่
A book? It's all blank except for a few words. What does that mean?
Find me the painting เอาคำใบ้ดีกว่า ก็ไม่ทันหาคำใบ้แล้วเจอแล้วนะ F K ก็ flashlight ไง ไอ้นี่ไฟฉาย ไอ้ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ไฟฉายดิ คือทำไมหนังสือมันเกือบเปิดไม่ได้ ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ คืออะไรวะเนี่ย
Done.
Done What is it อะไร done อะไร done วะ Done ฮะ What What is it done อ๋อ เอาหนังสือไว้ในนี้ ห้องลับ ห้องลับ อืม ไหนเอ่ย นี่ไง โอเค ใส่ได้แล้ว โอเค
Done.
ก็งงอยู่ โอเค ดัน ก็ดันตั้งนาน ก็ดันอะไรอีกเนี่ย เอ้า เออ เออ What is this
Find me.
คือ
Help me. Save me.
อะไรวะ Hide me Find me Save me คืออะไร
Something has not been right since I arrived in town.
เมื่อกี้ คือผมงงอ่ะ คือ chapter หนึ่ง เอาอะไรมากนี่ เอาเก้าอี้บิน ชิด A book about like about อืม สมุดนี่ เขียนประสบการณ์ แต่ไม่มีจุดเริ่มต้น
Tom went missing here, but I can't find any clue.
อืม โอเค ไม่รู้อะไรพูดอะไรเมื่อกี้ โอ้โห กุญแจ เจอได้ยังไง โอเค ไม่มี อื ม
Door is locked. I need a key.
What ก็ ก็ใช่ไงในนี่ เจอแล้วครับ มา เปิด What is it <laughs> What is it เออช่างมัน <laughs> ช่างมัน ช่างมัน อืม ส่วน ส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องมากกว่า แค่เปิดไฟนะ <laughs> หนังสือพิมพ์ What is it <laughs> โอเค โอเค โอเค
No one mentioned Tom.
อื
Everything in the town is peaceful.
ม
It's weird.
อ๋อ เมื่อกี้ก็คือเป็นเรื่องของ เรนไดฮาร์ท แต่อันนี้คือตอนที่เรา ตอนที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นนักข่าว อ๋อ โอเค แม่ เก้าอี้ เก้าอี้ดีๆ What is it ฮะ คือผมทำอะไรเนี่ย What อะไรอะ How is this What ฮะ คืออะไร โอเค นี่ไง
Was around and I peered into the rear kitchen.
คืออะไรเนี่ย
I discovered some unusual medications.
Kitchen Medical
And I peered into the rear kitchen. I discovered some unusual medications.
หมุน แค่หมุน หมุน โอเค แค่เปิดนะนะ Why did โอ้โห
I need to know what's going on. Find Tom.
โอ้โหเขาวงกตอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เห็นนั่นน่ะ เออเป็นนะ เขาจกจกแจ้งแบบนี้เลยเหรอ <laughs> เป็นเขาวงกตที่จงแจ้งอะนะ อืม โอเค วิ่งได้ นี่ไงนี่คือตรงนี้ เห็นนะครับ ก็มาถูกไหมเนี่ย อืม ก็น่าจะถูกแล้วแหละ โอเค ถูก ใครเอ่ย คืออะไรเนี่ย อืม เจอเขาแล้วนะ อืม chapter สาม Imagining ไปอย่างรวดเร็ว โอเค กลับมาที่เดิม นั่นแหละ เออ chapter สอง คือเป็น เป็นของนักข่าว แล้วก็ chapter นี้ก็เป็นของนักข่าว ใช่ไหม ผมก็งงเลย chapter หนึ่งเป็นของใครวะเนี่ย ก็ลองคิดไปมาก็ใช่เลยนะ อืม กุญแจในตู้อีกแล้ว โอเค แค่เปิด Why did
I must.
ฮะ ฉันต้อง ฉันจะอะไร ฉันต้องอะไร Why did หัวกะโหลก คือไปไหนอะ เอ๊ะ นั่นแดงๆวะนั่นน่ะ อืม แดงๆคืออะไรเนี่ย จะบอกเป็นไอ้นั่นนะเรนนะ โอ้แต่กระดูกไอ้นี่อะไรเนี่ย โอเค อะไรนะ pass อันนั้นเหรอ subject T เป็นป้ายอะ แล้วเนี่ย อะไรนะ Posh เหรอ อันนี้รอย แล้วเนี่ย แล้วเนี่ย เก็บไม่ได้ โอเค อืม
It's locked. I need to find a way to open it.
โอเค มันล็อกอะนะ การใช้ไฟ ไฟ อ๋อ เปิดยังไงเอ่ย โอ้ ใส่เลย โอเค เจอนะ เจอครบเลย สวิตช์ นี่ มายังเอ่ย คือไม่ต้องโยกเถอะ ไม่โยกนี่ อันนี้นะ pick up pick up ก็ pick up แล้วนี่หว่า ก็ไฟน่าจะมาแล้ว อืม เดินบนสายเลย โอเค อือฮึ chapter ที่สี่ โอเค meeting เลย พบ
Mister Reinhardt's record stops as he exits the residence. I need to be careful.
ระวังตัวด้วยนะ สถานที่ทดลองเหรอ มีเลือดจุด พี เอ็น จี เยอะเลย แล้วติดอะไรเนี่ย รายงานนะนะ ร่างกายมนุษย์ที่เมืองเล็กๆ เอออย่าบอกว่าในเมืองที่ที่เราได้ย้ายไปนี่คือนั่นนะ ถูก ถูกทำการดัดแปลงอะนะ อืม emergency โอเค What is it? What is it ใครวะ ซอมบี้ร้าย ซอมบี้ร้าย Keep doing ซอมบี้ร้าย <laughs> เฮ้ย ดูเปิดได้เนี่ย ถ้าซอมบี้ร้ายแกไปไม่ ได้หรอกไม่ได้
I don't want to guess what the connection is between the monster I encountered and Timky,
อืม ฮะ
but all the clues point to he become its.
To be continue อ๋อ To be continue นะครับเนี่ย อืม รอ chapter หน้าเลยงั้นเหรอ Chapter โอ้โห คือทำไมเขาต้องต้องทำเหลือให้ chapter หนึ่งด้วย ก็คือ Home Snake ของ chapter ห้า คือมาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เล่นเลยอะ ผมไม่รู้ว่าจะกลับไปเล่นหรือเปล่านะ คือมัน <laughs> มันเหลือ chapter เดียวอะเหมือนเหมือนในนี่เลย ไอ้นี่ก็เหลือ chapter เดียวอีก เออ อะไรวะเนี่ย วันนี้คุณได้ทำงานมาเยอะพอสมควรแล้ว และได้ถึงเวลากลับบ้านแล้ว แต่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรผิดปกติไป ในเรื่องคือเหมือนตัวละครเราเนี่ยได้ทำงานมาพอสมควรแล้ว แล้วก็ได้ถึงเวลากลับบ้านละ คือเรากลับบ้านมาเหมือนรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรผิดปกติอะคือผิดปกติจากเดิมที่เราก่อนออกจากบ้านนะครับ โอเค งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่า control คืออะไร ไปเล่นกันเลยดีกว่าอืมอะไรวะเนี่ย Was a long day I should eat something โอ้โห คือ โอ้โห คือภาพ กินกินพิซซ่าแล้วกันอืมพิซซ่าอืมอืม I was good โอเค นี่ house ทำความสะอาดบ้านนะนะ คือภาพ โอ้ <laughs> เฮ้ย ใครวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมชุดคุ้นๆแล้วจะย่อทำไม ไปไหนวะนั่นน่ะเอ้ย ผมลืมแล้วยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยแมคโดนัลล์ไหม แล้วเขาจะแล้วเขาจะย่องไปถึงไหนนั่น เออ ช่างมันทำทำความสะอาดดีกว่าแต่อืมอืมทำความสะอาดให้เขาย่อไป แต่ที่จริงตรงนี้มันเป็นเขตบ้านเรานะเนี่ย อืม เก็บเก็บ เก็บ เก็บ โอเคทำความสะอาดทำความสะอาด ประตู เอาแล้วนี่จะเก็บยังไงเนี่ย พี่ครับอ๋อโอ้โห โดนชนไปเลยเนี่ย โอเค อืม เก็บหืมเสียงมันมี เสียงมันมีอะไรแตก Is put away it quick อ่านไม่ทันใช่ภาษาไทยอ่อนแอมาก ภาษาอังกฤษอ่อนแอสุดไปเลย อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงแตก แต่เป็นเสียงเราเก็บขวดแก้วเก็บขยะเมื่อกี้ โอ้โหโอเคตื่น Get up อือหือ I need a drink แสงโอเคไฟฉาย เออ ภาพคือทีวียุคคุณปู่อะนะ ต้องการดื่มน้ำ โคล่าไง มีโคล่าเดียวนะ เฮ้ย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  พี่พี่คืออะไรพี่ เอ้ย พี่คืออะไรวะเนี่ยใช่พี่แมคโดนัลล์กันเหรอมาทำหอกเลยเนี่ย ชิดชิดมามาใหม่พี่แมคโดนัลด์แล้วนี่เรืองแสงแล้วนี่ โอ้ชิดโดนเลย อ๋อคุณถูกจับ กด เอ็ม เลยอืมอ้าวเริ่มใหม่โอเค อ้าวโอเคครับ มาตอนตื่นนอนเลยแล้วกันอืมต่อการเดิมนะ แล้วหยิบไฟฉาย จะมีแล้วจะมีพนักงานแมคโดนัลด์ มานะครับอืมคือตรงนี้นี่เนี่ย นี่เนี่ย ต้องการอะไรพี่ต้องการอะไร คือนี่คืออะไรเรืองแสงโทรศัพท์อ่ะ แล้วจะทำยังไงเนี่ย หยิบไม่ได้โอ้ติด เจจูจูก่อน แค่หยิบหยิบได้แล้วไอ้ยกุญแจอ่ะ ออกเลยครับรออะไร เย่ปรบมือเลย คือ แค่นี้ แค่นี้ เย่ คุณรอดถ้าได้เสียงปรบมือ <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ คือผมไม่รู้นะครับว่าที่เขาบอกว่าผิดปกตินี่คือผิดปกติยังไง พนักงานแมคโดนัลด์หรือว่าหุ่นแมคโดนัลด์เขามาเดินด้านข้างบ้านแล้วก็มาย่องหรือยังไง อ่ะโอเคไม่เป็นไร งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับงั้นผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลงคลิปช้านะ